ตอนที่ 7 การบ่มเพาะพลังมังกรศักดิ์สิทธิ์ ไม่เลวเลยฉันได้รับพลังงานมังกร 20 คะแนนหลังจากหอนั่งงอคืนของการฝึกฝน เช้าวันรุ่งคืนนอหวังเสียนอจ้องมองที่ระดับพลังงานมังกรที่เขาได้รับตลอดทั้งคืนด้วยความตื่นเต้นถ้าระดับความเร็วในการฝึกของเขาคงที่มันจะใช้เวลา 50 วันในการเลื่อนระดับคือนอไปสู่ระดับที่ 2 จากการเปลี่ยนแปลงของพลังมังกรศักดิ์สิทธิ์ เขาจะสามารถเข้าถึงการแปลงแรกจาก9ระดับการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกของการเปลี่ยนแปลงมังกรอันศักดิ์สิทธิ์สามารถทำให้หวังเสียนอท่องไปในมหาสมุทรและดำดิ่งลงสู่ทะเลลึกได้เขาจะเป็นมังกรที่โตคือนอไม่ใช่ลูกมังกรขนาดฝ่ายอามืออีกต่อไป มันยังคงอีกสักพักหลังจากหาเงินได้เยอะเพียงพอแล้วฉันจึงจะค่อยออกไปที่ทะเล ในขณะที่หวังเสียนอกำลังใช้ความคิดของเขาอยู่เขาก็อาบน้ำแต่งตัวไปด้วย ฉันจะขี่สกูตเตอร์ของตงไห่ไปดีกว่า หลังจากมีความคิดบางอย่างเขาหยิบกุญแจรถที่ตงไห่เคยให้เขาไว้ก่อนที่จะปิดเทอมช่วงฤดูร้อน หวังตงไห่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหวังเสียนอ พวกเขาสนิทกันมากน่าจะเป็นเพราะพวกเขาใช้นามสกุลเดียวกัน หวังตงไห่เป็นคนในท้องถิ่นรู้ว่าหวังเสียนอยากจนเขาคอยช่วยเหลือหวังเสียนอบ่อยครั้งสิ่งที่น่าจดจำที่สุดคือหวังตงไห่แอบพาหวังเสียนอไปยังห้องซาวน่าครบวงจรแห่งหอในงอที่มีหญิงสาวขายบริการหลังจากที่รู้ว่าเขายังบริสุทธิ์ในที่สุดหวังเสียนอก็แอบหนีเขากลับมาอย่างเงียบๆโดยหวังตงไห่ไม่รู้ ด้วยที่ว่าเขาเป็นคนอวบอ้วนและขี้เกียจเล็กน้อย นักเรียนคนอื่นจะซื้อจักรยานสำหรับใช้ในมหาลัยแต่เขาบอกว่าเขาขี้เกียจเกินกว่าจะปั่นมันได้ดังนั้นเขาจึงซื้อสกูตเตอร์ หวังเสียนอหิ้วตู้ปลาของเขาเดินลงบันได ฝนหยุดแล้วตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงอากาศฤดูร้อนหลังพายุฝนสงบได้พัดพาเอากลิ่นดินและหญ้าทำให้รู้สึกสดชื่น หวังเสียนอมาที่จอดรถและสตาร์ทเครื่องยนต์ของสกูตเตอร์ของหวังตงไห่สกูตเตอร์ของเขามีขนาดใหญ่กว่าเมื่อเทียบกับสกูตเตอร์ของคนอื่น คนอ้วนอย่างหวังตงไห่สามารถขี่สกูตเตอร์นี่ได้อย่างสะดวกสบาย หวังเสียนอวางตู้ปลาบนที่พักขาและขับรถไปที่ตลาดดอกไม้และนก ฉันหวังว่าฉันจะสามารถขายพวกมันได้ทั้งหมด หวังเสียนอยิ้มตลอดการเดินทาง 30 นาทีจากมหาลัยของเขาไปยังตลาดดอกไม้และนกการขี่ของเขาปกติดีและมั่นคงในขณะเดียวกัน เขาก็ต้องคอยจับประคองตู้ปลาไปด้วย ใกล้ถึงแล้ว หวังเสียนอมองไปที่ด้านหน้าของเขาและสังเกตเห็นฝูงชนจำนวนมากที่ตลาดดอกไม้และนก นอกจากนี้เขายังพบรถยนต์จำนวนมากที่มีป้ายทะเบียนรถที่ไม่ใช่ของท้องถิ่นขับรถเข้ามาดูเหมือนว่าหลายคนกำลังเข้าร่วมงานมหกรรมปลาทอง หวังเสียนอเร่งความเร็วเล็กน้อยขณะที่เขาขับรถไปที่ตลาดดอกไม้และนกผ่านช่องทางข้างถนนปกติบรูมมอมอไม้ยมกบรูมมอมอไม้ยมกทันใดนั้นเขาก็ได้ยินคำรามดังสนั่นจากทางด้านหลัง จากนั้นไม่นานหวังเสียนอก็เห็นรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ 3-4 คัน พุ่งเข้ามาจากทางแยกด้วยความเร็วที่ไม่น้อยกว่า 80 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงหวังเสียนอสังเกตว่ารถจักรยานยนต์ใหญ่ 4 คันกำลังพุ่งเข้าหาเขาด้วยความเร็ว บรูมมอมอไม้ยมก ฮ่าฮ่าขอโทษนะฉันถึงก่อน ในเวลานี่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่แถวหน้าเบรกอย่างรวดเร็วและรถก็หยุดคนขี่หัวเราะออกมาดังๆขณะที่ถอดหมวกกันน็อกออกส่วนคันอื่นๆที่เหลือก็เบรกและหยุดอย่างรวดเร็วเช่นกันโอ้ไม่นะ รถใหญ่คันหอในงอไม่สามารถเบรกให้หยุดได้และลื่นไถลไปในทันทีถนนยังปียกหลังจากฝนตกมาทางคืนดังนั้นจักรยานยนต์จึงพุ่งเข้ามาในทิศทางของหวังเสียนอ หวังเสียนอตกใจเล็กน้อยเขากระโดดหลบไปด้านข้างอย่างรวดเร็วเมื่อรถพุ่งเข้ามาทางเขา ปัง สกูตเตอร์ที่เขานั่งอยู่นั้นถูกชนกระเด็นออกไป 3-4 เมตรหลังจากรถจักรยานยนต์ชนสกูตเตอร์มันก็หยุดลงแย่จริงมอเตอร์ไซค์ฉันมันลื่น ชายหนุ่มคนหอในงอขี่จักรยานยนต์ถอดหมวกแล้วพูดอย่างอายๆเขาลงจากมอเตอร์ไซค์และตรวจสอบด้านหน้าของจักรยานยนต์ของตัวเองเมื่อเห็นว่ามีความเสียหายไม่มากเขาก็ถอนหายใจโล่งอกโชคดีที่จักรยานยนต์ของฉันนั้นไม่เสียหาย ใบหน้าหวังเสียนอแสดงความโกรธเมื่อชายหนุ่มไม่สนใจรถสกูตเตอร์ที่เขาชนและตรวจสอบรถจักรยานยนต์ของตัวเขาเองในขณะที่เขาลงจากจักรยานยนต์ ถ้าหากหวังเสียนอไม่ได้มีพลังมังกรเขาอาจหลบไม่พ้นจากการถูกชนไม่นับปลาทองของฉัน หวังเสียนอตกใจจนหน้าเสียก็เมื่อเขาเห็นตู้ปลาของเขาตกแตกตู้ปลาแตกและปลาทองรีแอเคปอบราวออเรนดาทั้งหมดกำลังดิ้นอยู่บนพื้น2ตัวถูกทับอยู่ใต้ล้อรถและตายสนิทอีก4ตัวนั้นก็ใกล้ตายแล้วเช่นกัน หวังเสียนอแทบอยากจะร้องไห้เมื่อเขามองไปที่ชายหนุ่มผู้ที่ทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอเขาเดินไปที่ชายหนุ่ม คุณขับรถแบบนั้นได้อย่างไรและคุณไม่คิดจะดูสกูตเตอร์ของฉันหลังจากที่คุณชนจนล้มลง ชายหนุ่มหันไปทางสกูตเตอร์ที่ล้มอยู่บนพื้นทันทีที่เขาได้ยินหวังเสียนอ โอเคน้องชายฉันขอโทษสกูตเตอร์ของคุณราคาเท่าไหร่บอกฉันมาฉันจะชดเชยให้คุณ ชายหนุ่มพูดพร้อมกับยิ้มและเขาไม่สนใจสกูตเตอร์อย่างจริงจังมีอะไรหรือเปล่านายไม่ได้ชนใครบาดเจ็บใช่ไหม ในขณะเดียวกันชายหนุ่มอีกคนที่อยู่ขี่รถมอเตอร์ไซค์อีกคันก็มาจากด้านหลังและสอบถามเพื่อนของเขา ไม่เป็นอะไรแค่ชนสกูตเตอร์คุณภาพของฮาร์เลย์เดวิดสันที่สั่งประกอบโดยเฉพาะนี่แข็งแรงมาก ชายหนุ่มตอบอย่างอารมณ์ดีขณะที่เขาหันหลังกลับมาพูดหวังเสียนอจ้องไปที่ชายหนุ่มที่ไม่สนใจอะไรเลยเขาตรงไปที่ชายหนุ่มเฮ้คุณจะไม่ชดเชยสิ่งที่คุณทำเสียหายหรือ หืมชายหนุ่มมองไปที่หวังเสียนอและยิ้มพูดว่าฉันจะจ่ายให้แน่นอนมันเป็นแค่สกูตเตอร์เองบอกราคามาสิเฮ้ไม่ใช่แค่สกูตเตอร์เท่านั้นปลาทองของฉันด้วยหวังเสียนอตอบอย่างเมินเฉย ปลาทองฮ่าฮ่ามีปลาทองด้วยงั้นเหรอก็แค่ต้องราคามาเมื่อได้ยินแล้วชายหนุ่มก็หัวเราะเบาๆแล้วควักเงินออกจากกระเป๋าของเขาประมาณ 5-6 ใบในขณะที่เขาพูดเขานำเงินทั้ง6ใบส่งให้กับหวังเสียนอ นี่ประมาณ 6,000 หยวนนี่น่าจะพอแล้ว 6,000 หวังเสียนอมองดูเงินในมือของเขาแล้วส่ายหน้าพูดว่ามันไม่สามารถเสือแม้กระทั่งหางปลาของฉันได้ คุณพยายามที่จะแบล็กเมลหรือไงชายหนุ่มถามด้วยสายตาเย็นชาขณะที่จ้องหน้าเขา อะไรนะคุณกำลังพยายามจะโกงพวกเราเหรอ ชายหนุ่มอีก3คนก็เดินเข้ามาในเวลานี้และที่จ้องมองหวังเสียหนอด้วยสายตาไม่เป็นมิตรบางคนที่ปากทางเข้าตลาดดอกไม้และนกเดินออกมามุงดูด้วยความอยากรู้เมื่อพวกเขาเห็นอุบัติเหตุหนุ่มน้อยไม่ต้องมองฉันก็รู้ว่า 6,000 หยวนนั้นมากเกินพอที่จะชดใช้สกูตเตอร์ของคุณและปลาทองที่น่าสมเพชนี่ชายหนุ่มกล่าวขณะที่เขามองดูหวังเสียนอและจ้องมองเขาและเขาชี้ไปที่หวังเสียนอด้วยความไม่พอใจ รับเงินไปในขณะที่คุณสามารถทำได้มิฉะนั้นคุณจะไม่ได้รับแม้แต่เซนเดียว ดูเหมือนว่าชายหนุ่มที่ขี่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่จะชนเข้ากับรถสกูตเตอไรของเด็กหนุ่ม เขาไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอถ้าเขาไม่เป็นไร 6,000 ก็น่าจะพอกับค่าเสียหายแล้วนะ มันคือฮาร์เลย์เดวิดสันรถจักรยานยนต์นั้นเจ๋งมากมันต้องมีราคาแพงมาก ในเวลานี้คนดูโดยรอบกำลังซุบซิบพูดคุยขณะที่กลุ่มของเซียนกับคู่กรณีกำลังตกลงกันอยู่ คุณจะชดใช้ฉันด้วยเงินเพียง 6,000 เหรียญเนี่ยนะหวังเสียนอเยาะเย้ยชายหนุ่มเขาหันไปจับสกูตเตอร์ยกขือนอตั้งและจับปลาทองรีแอร์เคปอบอราวออเรนด้าขือนอมาดู ตอนที่ 8 ปลาทองและมอเตอร์ไซค์ หวังเสียนอวางปลาทองเรดแอร์เคปอบอราวออเรนด้าบนแผ่นกระจกของตู้ปลาที่แตกแล้วเดินตรงไปที่ชายหนุ่ม ปลาทอง8ตัวฉันเกรงว่าราคา 6,000 ที่คุณให้นั้นยังไม่เพียงพอต่อค่าเสียหายเลยฉันจะเรียกตามรวจมาแล้วให้พวกเขาเป็นคนจัดการกับอุบัติเหตุครั้งนี้หวังเสียนอมองชายหนุ่มและพูดอย่างเย็นชาชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขาแสดงท่าทางเย่อหยิ่งเกินไปหากเขาขอโทษทันทีที่เขาลงมาจากรถหรือแสดงออกถึงการสำนึกผิดจริงๆหวังเสียนออาจไม่คิดจะเรียกร้องค่าเสียหายอะไรมากมายกับเขาท้ายที่สุดสิ่งที่เขาต้องทำก็คือการใช้พลังงานมังกรไป16แต้มสู้งอเขาสามารถหามาทดแทนได้ตลอด อย่างไรก็ตามชายหนุ่มคนนี้เขาเป็นคนที่หยิ่งยโสและหวังเสียนอย่อมไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ให้มันผ่านไป แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ในขณะนี้ก็คือเขาค่อยๆได้รับอิทธิพลตามธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของมังกรศักดิ์สิทธิ์สู้งอศักดิ์ศรีและเกียรติของมังกรนั้นถือว่าสูงส่งมาก ไม่เป็นไรคุณแค่พยายามเรียกร้องราคาให้สูงขึ้นนอเท่านั้นเองเอาอย่างนี้มอเตอร์ไซค์คุณมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่และปลาทองตัวเล็กๆของคุณมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ฉันจะชดเชยคุณให้มากที่สุดชายหนุ่มเดินไปและพูดอย่างเยือกเย็นเมื่อเขาเห็นหวังเสียนอหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเฮ้ เด็กเหลือขอกำลังมองหาปัญหาเหรอกลุ่มชายหนุ่มหลายคนที่อยู่ข้างหลังเขาเดินไปและล้อมรอบหวังเสียนอในทางสี่ทิศทางเฮ้ เฮ้อย่าใจร้อนน่าค่อยๆมาคุยกันและตกลงเรื่องนี้อย่างใจเย็นกันเถอะชายชราที่ด้านข้างเห็นความวุ่นวายที่กำลังจะเกิดขึ้นนอรีบเดินเข้าไปและบอกกล่าวด้วยความปรารถนาดี หนุ่มน้อยดูจากค่าความเสียหายของเธอฉันก็คิดว่ามันเหมาะสมชายหนุ่มเหล่านี้ก็ไม่ได้ไร้เหตุผลพวกเขาก็จะชดเชยให้คุณในปริมาณที่เหมาะสมอย่าโลภมากนักเลย หวังเสียนอเหลือบมองไปที่ชายชราก่อนที่จะเปลี่ยนสายตาของเขากลับมาจ้องมองชายหนุ่มทั้งสี่คนที่ล้อมรอบตัวเขาฉันไม่ต้องการให้พวกนายชดเชยฉันให้กับมอเตอร์ไซค์ที่เสียหายแต่ปลาทองของฉัน หวังเสียนอหยุดวางเรดแอร์เคปอบราวออเรนด้า8ตัวของเขาลงบนพื้นเขามองไปที่พวกเขาอย่างเย็นชาก่อนจะพูดต่อคุณต้องชดเชยให้ฉันสำหรับปลาทองของฉันมีทั้งหมด8ตัวเรดแอร์เคปอบราวออเรนด้าสำหรับคุณค่าและราคาของปลาแต่ละตัวพวกคุณสามารถค้นหามันทางออนไลน์ได้ด้วยตัวคุณเอง ช่างพูดอะไรโง่โง่เรดแอร์เคปอบราวออเรนด้าเหรือมันคืออะไรอย่าพูดเหลวไหลต่อหน้าฉันจะไม่ยอมฟังเรื่องเพ้อเจ้อของนายและฉันจะไม่เพิ่มราคาให้นายแม้แต่หยวนเดียวชายหนุ่มชี้หน้าและพูดอย่างเย็นชาหลังจากเห็นว่าหวังเสียนอเหมือนพยายามเรียกร้องเงินเพิ่มอะไรนะเรดแอร์เคปอบราวออเรนด้าอย่างไรก็ตามชายชราที่เข้ามาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยก็ตกใจเขาดูปลาทองข้างๆหวังเสียนอแล้วรีบก้มลงดูใกล้ๆทันที นี่คือเรดแอร์เคปอบราวออเรนด้าจริงๆพวกมันเป็นของจริง ชายชราอุทานด้วยความตกใจในขณะที่เขาเห็นปลาทองในตู้ปลาที่แตกหลังจากเดินไปดูเขารู้สึกปวดใจเล็กน้อยก่อนที่จะตะโกนว่านี่คือเรดแอร์เคปอบราวออเรนด้าระดับพรีเมียม ปลาสองตัวนี่ยังดีอยู่เฮรีบช่วยและดูแลพวกมันสิ เรดแอร์เคปอบราวออเรนด้านั่นคือเรดแอร์เคปอบราวออเรนด้าจริงๆหรือ ชายชราและชายวัยกลางคนหลายคนยืนอยู่ข้างหลังฝูงชนอุทานคือนอขณะที่พวกเขาเดินเข้าไปดูด้วยความตกใจนี่คือเรดแอร์เคปอบราวออเรนด้าจริงๆพวกมันเป็นปลาหายากระดับขุนนางในหมู่ปลาทองด้วยกันสิ่งที่น่าเสียคือปลาทองสองตัวถูกทับจนขี้แตกตาย เมื่อมองดูจากรูปร่างสีสันของปลาพวกนี้พวกมันอาจจะได้รับการพิจารณาว่าเป็นหอในงอในเรดแอร์เคปอบราวออเรนด้าที่ดีที่สุดแต่ละตัวอาจจะมีค่าอย่างน้อย 3-4 หมื่นหยวนจีนมุงบางคนอุทานและส่ายหัวเมื่อพวกเขาเดินไปและเห็นปลาทองพวกนั้นบนพื้น 3-4 หมื่นหยวนกลุ่มของชายหนุ่มผู้ยืนอยู่ข้างๆได้ยินสิ่งที่ชายชราและคนอื่นๆพูดพวกเขาตกใจอย่างสมบูรณ์เมื่อมองดูปลาทองที่อยู่บนพื้นด้วยความไม่เชื่อ ปลาเหล่านี้ปลาทองเหล่านี้มีมูลค่า 3-4 หมื่นหยวนเลยงั้นเหรอพวกเขาถามด้วยความตกใจ ไม่ใช่ทั้งหมดนี่ชายชราเงยหน้าขืนอแล้วพูดกับชายหนุ่มกลุ่มหอนั่งงอว่าปลาแต่ละตัวมีค่าประมาณ 3-4 หมื่นหยวนดูลักษณะที่ปรากฏของพวกมันปลาพวกนี้ต่อตัวจะไม่ถูกกว่า 35,000 อย่างแน่นอนปลาสองตัวนี่บดทับจนตายและเกล็ดของปลาทั้งสี่ตัวนี่เสียหายปลาทั้งหกตัวจะมีราคาไม่ต่ำกว่า2 ล้านหยวนชายชราตอบเรดแอร์เคปอบราวอเรนได้ยากมากที่จะผสมพันธุ์ตอนนี้มีต้อง8ตัวและปรากฏตัวในเวลาเดียวกันเป็นสิ่งที่โชคร้ายสำหรับพวกมันจริงๆเมื่อชายวัยกลางคนพูดเขาก็ส่ายหัวอย่างต่อเนื่องมีคนมุงดูจำนวนมากคือนอเรื่อยๆพวกเขามาที่นี่เพื่องานนิทรรศการปลาทองในวันนี้และเป็นคนที่รักปลาทองโดยธรรมชาติแล้วพวก เขาสามารถจดจำขุนนางของสายพันธุ์ปลาทองเรดแอร์เคปอบราวออเรนด้าได้อย่างดี เมื่อชายหนุ่มได้ยินเสียงถอนหายใจของฝูงชนขากรรไกรของพวกเขาก็อ้ากว้างหวังเสียนอมองไปที่ชายหนุ่มและพูดอย่างเยือกเย็นฉันเชื่อว่ามันเป็นการดีที่สุดที่จะให้ตามรวจจัดการกับเหตุการณ์นี้คุณไม่สามารถจ่ายด้วยเงินน้อยกว่า2 ล้านหยวนได้มีการจัดงานปลาทองที่ตลาดดอกไม้และนกวันนี่มันจะง่ายต่อการประเมินราคาความสูญเสียในเมื่อผู้เชี่ยวชาญอยู่ที่นี่จำนวนมากเพื่อให้พวกเขาทำการประเมินราคาชายชราส่ายหัวแล้วพูดต่อว่าเฮ้ เจ้าหนุ่มคุณควรระวังให้มากคือนอตอนที่ขับขี่รถ ชายหนุ่มอ้าปากค้างด้วยความไม่อยากจะเชื่อกลุ่มชายหนุ่มที่อยู่ข้างหลังเขายืนอยู่ที่นั่นด้วยความตกใจพวกเขาไม่เคยคาดหวังว่าปลาทองที่พวกเขาฆ่าจะมีมูลค่า2 ล้านหยวน เมื่อชายหนุ่มเห็นหวังเสียนอหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีดำเหตุการณ์นี้เป็นความผิดของเขาทั้งหมดและไม่ต้องสงสัยเลยว่าคำตัดสินขั้นสุดท้ายจะเป็นอย่างไรเขาต้องชดใช้อย่างน้อย2 ล้าน อย่างไรก็ตามเขาจะมีเงินจำนวนมากนั้นไปได้อย่างไร ถ้าผู้อาวุโสในบ้านของเขารู้เหตุการณ์นี้มันจะเป็นหายนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขายิ่งกว่านี้ เฮ้พี่ชายไม่ต้องโทรหาตำรวจหรอกนะสีหน้าของชายหนุ่มเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วและเขาพูดกับหวังเสียนออย่างร้อนรนฉันตกลงที่จะไม่โทรเรียกตำรวจก็ได้แต่คุณต้องชดใช้ให้ฉันหวังเสียนอตอบกลับมองเขาอย่างเย็นชา ฉันชายหนุ่มมองกลุ่มชายหนุ่มด้วยความอับอายฉันเรารวมเงินกันแล้วได้แค่ 450,000 หยวนแค่นั้นเองชายหนุ่มคนที่อยู่ข้างหลังเขาทำอะไรไม่ถูกและมองเขาพร้อมพูดต่อทำไมนายไม่โทรไปที่บ้าน ฉันทำไม่ได้ชายหนุ่มส่ายหัวทันทีแน่นอนว่าเขาไม่สามารถปล่อยให้ครอบครัวรู้เรื่องนี้ได้เขามองไปที่หวังเสียนอเขากัดฟันของเขาแล้วพูดว่าพี่ชายฉันจะชดเชยให้คุณด้วยมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ของฉันมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ หวังเสียนอยกคิ้วของเขาและหันหน้าไปทางมอเตอร์ไซค์ที่มองเห็นอยู่ด้านข้าง มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ของฉันเพิ่งสั่งทำขืนอมาเมื่อไม่นานมานี่และมีมูลค่า 1.53 ล้านชายหนุ่มกล่าวอย่างไม่เต็มใจ มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ราคา 1.53 ล้านหวังเสียนอขมวดคิ้วและสงสัยในข้ออ้างของเขา คุณสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ทางการนอกจากนี้ฉันมีบันทึกคำสั่งซื้อของฉันที่นี่ด้วยชายหนุ่มหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วปีดอบันทึกรถจักรยานยนต์ฮาร์เลย์นี่เป็นรุ่นพิเศษที่ทำคือนอเองของอิเล็กทราไกลโดยมีราคารวมอยู่ที่ 1.53 ล้าน ถึงแม้ว่าจะเป็น 1.53 ล้านแต่ก็ยังไม่เพียงพอนอกจากนี้ยังเป็นรถจักรยานยนต์ใช้แล้วหวังเสียนอพูด ถ้าเราแค่เอาค่าของปลาทองเรดแอร์เคปอบราวอเรนด้า6ตัวราคาอย่างน้อยก็จะอยู่ที่ 2.2 ถึง 2.3 ล้านชายหนุ่มรู้สึกอับอายกับคำพูดของหวังเสียนอเขาเดินไปที่กล่องเล็กๆของรถจักรยานยนต์ฮาเล่และหยิบกล่องขือนอมา ฉันจะเพิ่มรองเท้าคู่นี้ด้วยชายหนุ่มปีดอกล่องและปีดอเผยรองเท้าหอนั่งงอคู่ Nike Max Air Box to the Fi Wall เจอ2มีเพียง81คู่ที่มีอยู่ทั่วโลกและแต่ละคู่มีค่าประมาณ 700,000 หยวน หวังเสียนอตกใจเล็กน้อยเมื่อเขามองดูรองเท้าคู่นี้โดยไม่เชื่อชานอนในหาเสือรองเท้าคู่นี้อย่างยากลำบากตอนนี้จะปล่อยไปเหรอชายหนุ่มอีกคนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกปากสั่นอุบัติเหตุคอรังนี่เพียงคอรังเดียวทำให้เพื่อนอของเขาแทบหมดตัว หวังเสียนอขมวดคิ้วไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ 1.5 ล้านหรือรองเท้าขนาด 700,000 สำหรับเขามันก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรเท่าเงินสด ถ้าคุณมีเงินคุณสามารถหาซื้อมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เมื่อไรก็ได้แต่คุณจะไม่สามารถหารองเท้าคู่นี้ได้อีกชายหนุ่มพูดอย่างไม่เต็มใจถ้าคุณต้องการเงินสดฉันไม่มีและนอกจากนี้ปลาทองของคุณก็มีมูลค่า2 ล้านเหมือนกันกับมูลค่าของสินค้าของฉันที่รวมเข้าด้วยกันเอาละตกลง ถึงหวังเสียนอจะ